บุญมา มึงก็เล่าธรรมะมาตั้งหลาย ตอนแล้ว กูยังสงสัยอยู่เลยว่า ธรรมะปลายที่เอ็งพูด มันช่วยอะไรได้จริงเหรอ
ช่วยมากเลยเหน่ง แต่อย่าคิดว่าธรรมะปลายมันง่ายไปนะ มันง่าย แต่ลึก
นึกเหรอ กูยังงงอยู่เลย ตอนจะ สวดก็ลืม ตอนจะนั่งสมาธิก็ ง่วง
เอ็งรู้จัก พระโพธิสัตว์จากพื้นโลก ไหม
ห๊ะ ใต้ดินเหรอ โผล่มาจากรูหรือยังไงวะ
จริงๆ เลย พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่ 15 ว่ามีพระโพธิสัตว์นับไม่ถ้วนที่ผุดขึ้นมาจากใต้พื้นโลก เพื่อสืบทอดธรรมะในยุคเสื่อมอย่างยุคของเรา เพราะท่านไม่ได้มาจากที่ไกลเลย ท่านอยู่กับเรา คนธรรมดาในโลกนี้ ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่พรหม แต่คือคนที่แม้จะงงแม้จะเหนื่อย แต่ยังไม่ยอมแพ้ความดี
แล้วใครเป็นหัวหน้าโพธิสัตว์พวกนั้น
พระนิชิเรนไดโชนิน ท่านสวดหนำเมียวโฮ เล็ง เง เคียว แล้วลุกขึ้นแบกธรรมมาไว้ทั้งที่ถูกข่มเหง เพราะท่านเชื่อว่าธรรมยุคปลาย ต้องมีคนธรรมดาเป็นคนสืบทอด
แล้วกู ที่งงทุกวัน นั่งสวดไปงั้นๆ จะเป็นโพธิสัตว์จากใต้ดินได้มั้ยวะ
ถ้าใจเอ็งยังอยากดี เอ็งก็เริ่มยืนอยู่ตรงพื้นดินเดียวกันแล้วล่ะ แค่กล้าก้าว ก็คือผุดขึ้นมาแล้ว
หนำ เมียวโฮ เล็ง แง เคียว แล้วขนมโต๊ะข้าง ๆ นั่น ถือเป็นทานมั้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าแบ่งด้วยใจดีมันก็เป็นทานบารมีละเหน่ง